สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านมาพบกับผมในช่องอีสานพาบวกอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ ผมก็จะมาสรุปผลเมื่อคืนนะครับที่ใช้ โปรแกรมตัวนี้ในการวิเคราะห์และคำนวณนะครับ จะช่วยให้เราได้วิเคราะห์ฟุตบอลได้ง่ายขึ้นนะครับผม ออย่างเมื่อคืนนี้ ผมให้ไป ห้าคู่นี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆในกลุ่มเขาก็หาไว้หนึ่งคู่หนึ่งคู่นะครับก็ทำการสอบถามนะครับว่าคู่นี้เป็นไปได้ไหมอยู่ในเกณฑ์ราคาไหมนะครับผมก็เป็นทั้งหมดหกคู่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมในกลุ่มไลน์นะครับประมาณนี้นะครับในกลุ่มไลน์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ราคานี้เป็นแบบนี้นะครับออยู่ในหน้าบอลต่อนะครับผม นะครับ คู่นี้ก็ชนะไป สี่ศูนย์ นะครับผม ก็จะมีการแจ้งรายละเอียดว่าควรดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เลยให้กดตรงนี้นะเพื่อจะได้ เอาหลีกที่มันเล็กๆออกนะครับ เราจะได้คัดบอลง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของคู่นี้เป็นฟุตบอลกรีซนะครับผมที่ผมลงให้นะครับ คู่นี้อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับผม ก็จะมีการแจ้งอะไรอ่าอย่างคู่เมื่อล่าสุดเมื่อ อ่าภาพ ที่แล้วครับภาพก่อนหน้าบอลกรีซนะครับบาก้านะครับผมอันนี้ก็นำ สี่ศูนย์ น่าจะจบ สี่หนึ่ง นะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ นี้ ก็ทำการวิเคราะห์กันอ่าคู่นี้อยู่ในหน้าบอลต่อนะบอลบาก้าโอเค ไล่ไปอ่าส่วนนี้ตัวนี้จะเป็นบอลกรีซนะครับบอลกรีซนะครับผม อ่า นี่บาก้าอ่าเดี๋ยวยกตัวอ่าอย่างคู่แรกเลยบาก้านะครับเห็นไหมครับก็เอามาคำนวณนะครับแบบนี้นะครับราคานี้อ่าเปิดเอาเปิดราคาเปิดนะครับแล้วก็ราคาพูของบริษัทแรดโบกราคาเปิดเหมือนกันนะครับคู่นี้อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับหลังจากที่คำนวณจากโปรแกรมแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับว่าในเมื่อมันอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับหากเราจะไปเลือกที่จะลงทุนที่สกอร์สูงเราก็มาดูในส่วนตรงนี้นะครับผมอ่าอัตราเกมสูงนะครับอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับเจ้าบ้านจะต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับทีมเยือนก็เหมือนกันนะครับจะต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับข้อแม้จะต้องอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับข้อแม้จะต้องอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับสามารถวางลงทุนที่สกอร์สูงได้นะครับ แล้วก็บอลต่อนะครับผม ผมจะแนะนำให้วาง ให้ตามเชียร์ที่ บอลต่อกับสกอร์สูงให้แยกนะครับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่แนะนำให้รวมกันนะครับเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครชอบไปทางเชียร์สูงก็ไปสูงถ้าใครชอบเชียร์บอลต่อก็ไปบอลต่อนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดอ่ามัน นี่นะติดลบสามประตูนู่นนั่นนี่ก็มีการบอกไปนะครับอ่าคู่ที่สองก็คือคู่กรีดคู่นี้ผมเป็น คนลงให้ในกลุ่มนะครับผม ส่วนคู่บาก้าเพื่อนๆในกลุ่มเขาก็หากันนะครับโดยใช้โปรแกรมนะครับอ่ะลักษณะแบบนี้อยู่ในหน้าบอลต่อของราคาลูกควบนะอะไรประมาณนี้อ่ะอัตราเกมสูงนะครับอัตราเกมสูงผมก็บอกว่า เจ้าบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทีมเยือนมีแค่ยี่สิบห้าผมก็บอกให้ผ่านอ่า ผ่านราคาสูงเนาะให้ไปเล่นให้ไป อ่าเชียร์ บอลต่อนะครับเชียร์บอลต่อ เชียร์บอลต่อกันนะครับอัตราการทำประตูก็จะประมาณนี้นะครับผมมันมันทำประตูได้ประมาณนี้ <coughs> คู่ต่อไปผมก็ให้ไปที่ฮาเจอร์นะครับเป็นฟุตบอลซาอุ คู่นี้อยู่ในหน้าบอลรองของราคาปอปอนะครับคู่นี้ก็เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม แล้วก็คู่ต่อที่สามผมก็ให้คู่ เอฟ ซี ไฮโอเฟนนะครับฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับผมในราคาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับคู่นี้ก็ชนะไปน่าจะ สามศูนย์ มั้งนะครับ ส่วนคู่นี้ อยู่ในหน้าบอลรองของ ศูนย์จุดห้า นะครับผมคู่นี้ก็พลาดไปนะครับก็น่าจะแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับคู่นี้โอเค แล้วก็อันอาราบีนะครับบอลซาอุคู่นี้ผมก็ให้ไป บอลต่อนะครับบอลต่อในราคา ศูนย์จุดห้า นะครับคู่นี้ก็ชนะไปนะครับผม ก็สรุปผลประมาณนี้เช้านี้ก็สรุปผลให้เพื่อนๆนะครับ บาก้าก็ สี่หนึ่ง ก็ชนะไปนะครับ บอลกรีดอาราคริสก็ สามศูนย์ นะครับผม ส่วนบอลซาอุก็ หนึ่งหนึ่ง ก็ได้ครึ่งนะครับ เฮลมอนสปอร์ตกับอาร์เซอักมานะครับคู่นี้ผมให้ลองคู่นี้ก็แพ้ไปนะครับ โดนไปนะครับไฮโอเฟนก็ชนะ สามศูนย์ นะครับอันอาราบีก็บุกไปทุบได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ผลประกอบการนะครับโดยการใช้ โปรแกรมคำนวณนะครับผมตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ในการคำนวณนะครับผม ลองคำนวณดูครับว่ามันจริงหรือไม่นะครับผม คู่นี้นะครับราคาเปิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะศูนย์ ราคาครึ่งควบนะครับผม เราก็มาใส่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของคลาวนะครับของบริษัทคลาวนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูยากอ่ะให้จำแล้วกันนะครับอันนี้ของบริษัทคลาวนะครับ นะฮะของบริษัทคลาวราคาต่อรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เราก็เอาราคาเปิดของบริษัทแรดโบกนะครับมาคำนวณ หนึ่งหกศูนย์สามเจ็ดห้า นะครับอ่า หนึ่ง หนึ่ง หน้าเสมอ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ หน้าเสมอ สามจุดเจ็ดห้า ทีมเยือนจ่ายที่ สี่จุดหกศูนย์ นะครับอ่าทีมรอง สี่หกศูนย์ โปรแกรมก็คำนวณให้เป็นบอลต่อนะครับผมอ่า โอเค ต่อไปเลยนะครับอ่าคู่นี้ โอเค ราคาเปิดมาที่ลูกควบนะครับผมเราเอาราคานี้นะครับมาคำนวณนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ลูกควบก่อนนะครับ ลูกควบนะครับใส่ราคาพูเลย หนึ่งจุดสามห้า สี่จุดสี่ศูนย์ อ่ามันก็ให้เป็นบอลต่อนะครับอ่าเจ้าบ้านก็ทุบไปได้ สามศูนย์ นะครับผม ต่อไปคู่นี้ ราคาเปิดมาที่ปปนะครับผมเราเอาราคาของ อ่าแรดโบกนะครับราคาเปิดนะครับอ่าเราก็ไปติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับอ่าติ๊กว่า ราคาปปนะครับผมใส่เลยสอง ศูนย์ สามจุดสองศูนย์ แล้วก็ สองจุดเจ็ดศูนย์ อ่าคู่นี้มันคำนวณให้เป็นบอลรองนะครับ ก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม คู่ต่อไปนะครับผมคู่นี้ อ่า อักมานะครับผม ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับราคาเปิด ศูนย์จุดห้า นะครับ ใส่ไปเลย สองศูนย์ห้า สามสามศูนย์ สองจุดศูนย์ห้า สามจุดสาม แล้วก็ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ให้คำนวณเป็นบอลรองนะครับอ่าคู่นี้ก็แพ้ไปนะครับไม่เป็นไรครับฟุตบอลมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผม ต่อไป คู่อ่าไฮโอเฟนนะครับผมอ่ะเรามาดูไฮโอเฟนนะครับราคาเปิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรามา ใส่ตัวนี้ก่อน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็คือลูกครึ่งครบลูกนะครับผมอ่ะเราใส่ราคาพูหนึ่งห้าเจ็ดสามแปดศูนย์ สามจุดแปดศูนย์ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ สี่จุดหกศูนย์ นะครับอ่าก็คำนวณเป็นบอลต่อนะครับคู่นี้ก็ทุบไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้าไปดู พวก การวิเคราะห์ตัวนี้นะครับก็เข้าไปดูนะครับตัวนี้มันคำนวณได้บอลต่อเนาะเราก็มาดูนะครับเหมือนเดิมครับติ๊กตรงนี้เลย นะครับผมเอาติ๊กสักหกนัดนะครับเอาหกนัดนะฮะ หลังจากที่ติ๊กแล้วนะครับเราก็มาดู เจ้าบ้านเกมสูงนะครับเจ้าบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือน เกมสูง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูง ก็ไม่ไม่ถึงกับ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ มันไม่ไม่จะมันไม่เกิดสกอร์สูงมากนะครับคู่นี้ ผมก็ไม่แนะนำนะครับก็ให้ไปทางเชียร์ทางต่อนะครับ ประตูนะครับผมมีผลต่างประตู ปรับให้เป็นหกนัดเท่ากันนะครับผลต่างประตูนะครับทีมเยือนติดลบสามนะครับติดลบสามแล้วก็เจ้าบ้าน บวกมาหนึ่งนะครับเฉลี่ยประตู หนึ่งจุดห้า นะครับต่อนัดนะครับก็หมายความว่าเจ้าบ้าน มียิงแน่ๆครับ หนึ่งลูกนะครับมียิงแน่ๆหนึ่งลูกนะครับก็รอลุ้นเม็ดสองนะครับรอลุ้นเม็ดสองลักษณะนี้ถ้ามันเฉลี่ยสองลูกมีโอกาสจะมีสองลูกนะครับส่วนทีมเยือนมีโอกาสยิงได้ไหม ศูนย์จุดห้า ประตูนั่นหมายความว่าแม้แต่หนึ่งลูกก็ยังโอกาสยังน้อยนะครับ โอกาสยังน้อยก็เอาง่ายๆว่าสองนัดต่อหนึ่งลูกแล้วกันนะครับสองนัดต่อหนึ่งลูกนะครับอ่าก็จะไล่ดูประมาณนี้ครับแต่ละคู่นะครับดูรายละเอียดของอ่าพวกสถิติพวกการทำประตูการผลต่างประตูอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ